สวัสดีค่ะ อันนี้ป้าสมรพามาชำต้นผักสาบเนาะ หรือผักอีนูนค่ะ ทำเสร็จเมื่อเช้าค่ะ เนี่ยค่ะ ทำเสร็จเมื่อเช้าเอง ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเนาะ เป็นการลองแบบใหม่ เพราะธรรมดาเนี่ยป้าทำเนี่ยป้าจะแช่น้ำยาเร่งรากเนาะ แต่พอดีน้องเขาแนะนำว่าให้สวมว่านหางจระเข้ค่ะ ที่ปลายของต้นนะคะ ด้านล่างอะ่ะ ป้าก็เลยเอาว่านหางจระเข้มาสวม ลุ้นค่ะ เป็นอะไรที่เรียนรู้แต่ละอย่างไปเรื่อยๆค่ะด้วยกัน เนี่ยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่รอบที่แล้วของป้ามันบางต้นมันงอก บางต้นไม่งอกเนี่ยค่ะ ปัญหาตอนนี้แหละคือเราไม่รู้เนาะว่าตัวไหนคือด้านบนด้านล่าง แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว อันนี้คือมือของเขาโดยสัญญาณมือเขาจะอยู่ด้านบน ด้านล่างอ่ะเป็นใบ เนี่ยค่ะ ให้ดูมือเป็นหลักเนาะ มืออย่างเงี้ยคือด้านบนละ ข้างล่างเป็นใบตรงเนี้ย แต่กับอันนี้คือด้านล่าง อันนี้คือด้านบนค่ะ รอดูว่าเราทำอย่างนี้แล้วมันจะงอกให้ไหม อันนี้วันแรกค่ะ วันนี้วันพฤหัสที่เท่าไหร่เรา ที่13เนาะ13 มิถุนาค่ะ 2567 ก็รอดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นรากค่ะ นี่เป็นรากป้าทำอย่างนี้เลย จะขึ้นให้ไหม รอติดตามกันค่ะ ตอนต่อไปยังไงป้าสมรจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะ อันนี้ในถุงค่ะ อันนี้ในกระถางเก่าๆที่เคยปลูกบอนสีค่ะ เราก็มาทำอันนี้ต่อเนาะ มาชำผักสาบหรือผักอีนูนค่ะ